ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย
แชมป์จัดไปช่วงสุดท้ายมันที่สุดใน 13 โลก นี่คือนักเตะตัวแสบตัวฮาแบ็กซ้ายทีมชาติออสเตรีย คริสเตียนฟุกส์
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับแบ็กซ้ายที่ดังมาก เป็นคนที่เอาแชมเปญไปราดใส่หัวผู้จัดการทีมนะครับ The number one left back in the Premier League Christian Fuchs.
Hi, how are you?
สวัสดีเอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค I heard, is it true? คำถามแรกจริงหรือเปล่ามีคนบอกว่าไอ้คำว่าฟุกชื่อคนเนี่ย แปลว่าสุนัขจิ้งจอก
That's right.
ถูกต้องนะครับคนที่บอกคุณเนี่ยฉลาดมาก
อันนี้ท่านรองประธานก็บอกมา
Oh, yeah, okay. So
ใช่ใช่ใช่ท่านฉลาดมากครับ ชื่อผมไม่ใช่ฟลุก เหมือนฟลุกดวงดีนะ ชื่อผมอ่านว่าฟุกส์
Fuchs.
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 ก็แปลกดีให้เวลาโฆษกสนามประกาศชื่อผมคนก็จะตะโกนว่าฟุกส์เขาไม่ได้โห่ผมนะ โอ้โห ได้ยินแล้วเนี่ยขนลุกเลย
I love the wash bag. นักฟุตบอลทุกคนอย่างนี้เขาต้องพก wash bag หรือว่าไอ้กระเป๋าที่ใส่พวกน้ำหงน้ำหอมแชมพู ผมชอบมากนะ ผมเห็นไอ้กระเป๋าที่มีหน้าสุนัขจิ้งจอกของคุณเนี่ย มันเป็นการตอกย้ำเทรนด์ตอนนี้ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยต้องหลีกทางให้กับกระเป๋า My Name หรือว่ากระเป๋าที่คุณเอารูปตัวคุณเอง เอารูปอะไรพิเศษพิเศษใส่ลงไปเพราะมันไม่เหมือนใครดี
Jamie Vardy gave it to me.
ใช่เจมี่วาร์ดี้กองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมเป็นคนให้ผมเลยเขาบอกว่าวันหนึ่งไปช้อปปิ้งกับครอบครัว เห็นกระเป๋าจิ้งจอกนี่ก็เลยจัดให้เจ้าฟุกซะหน่อย ตอนนี้ใช้ประจำ
I always see that ผมชอบเสื้อคุณมากเลยนะเนี่ย สวยดีนะ มีกะโหลกกะโหลกด้วย เอ๊ะ อะไรเนี่ย มันมีคำขวัญอะไรป่ะครับเนี่ย
It's a way of living.
เสื้อตัวนี้มาพร้อมคติประจำใจว่าชีวิตต้องบ้าต้องกล้า อยากทำอะไรก็จัดไป
สวยดี สวยดี โอเค งั้นขอตวงดิ โอเค โอเค thank you โอเค take it off.
จัดไป
โอเค
นี่รอยสักเป็นชื่อผมแล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูก มีคำสอนของพุทธศาสนา นี่จงมุ่งมั่น จงขับเคลื่อนตัวเอง ทุกอย่างต้องเริ่มจากจิตวิญญาณข้างใน
โอ้โหฮาจริง ๆ ครับ และเดี๋ยวมาดูฟุกส์โชว์ภาษาไทยกับประเด็นที่คนสงสัยมากที่สุด ในห้องแถลงข่าวคริสเตียนฟุกส์เดินมาคลาดิโอลานิเอลี่ว้าว
Enjoy. Tomorrow training session.
ไอเดียใคร
ไอเดียผม
เฮ้ย
สนุกมาก
ไอเดียใคร
Yeah, ไอเดียผม
สนุกไหม
สนุกมาก
Alright.
ผมพูดไทยได้ ฟัง
แชมป์ จัดไป
ส่วนเสื้อที่เขาถอดนะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมีมาแจกแน่นอน ใครสนใจ follow IG เราเลยครับ แชมป์ช็อตเด็ด ChampShotDed.
สัมภาษณ์เสร็จแล้วได้เวลาฉลองกับวันที่จะอยู่ในใจพี่น้องชาวเลสเตอร์ตลอดไป
ตอนนี้นะครับเรามากันอยู่ในเมืองของเลสเตอร์แล้วนะฮะ วันนี้เป็นวันสำคัญจดไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยครับ
ค่ะ
ก็คือวันที่
โอ้
16 พฤษภาคม
ค่ะ
1 วันหลังจากที่เลสเตอร์เล่นนัดสุดท้าย
ใช่
ของฤดูกาล 2016 นะครับ วันนี้จะมีการปิดเมือง จะปิดถนนตั้งแต่บ่าย 3 โมง ถ้าเกิดมองออกไปซ้ายขวานะฮะ
อืม
สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือทุกร้าน
ปิด
ปิดหมดแล้วก็มีธงเนี่ยครับตรงถนนเนี่ยนะฮะ
นี่ๆๆๆๆโอ้โฮเด็กๆ
มี ป้ายนักฟุตบอลวันนี้ ผมพูดแบบง่ายๆก็คือทั้งเมืองจะออกมากันหมดเลยคุณวิวฮะ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้นะคะ ขณะที่เราเดินทางด้วยรถไฟทั้งขบวนนะคะพี่แชมป์กับคุณผู้ชม จะบอกว่ามีแต่คนใส่เสื้อสีน้ำเงินกับขาว เป็นทีมเลสเตอร์เกือบหมดเลย
อันนี้
คนเยอะมากมาร่วมงาน
ถือว่าสุดยอดจริงๆ แล้ววันนี้
ค่ะ
เราจะเก็บภาพบรรยากาศช็อตเด็ด ฉะนั้นนะฮะ ต้องดูเพราะ ความสำเร็จแบบนี้ผมไม่รู้ว่า อีกกี่พันปีจะมีแบบนี้อีก
ใช่แล้วครั้ง
นี่อาจจะเป็นครั้งหนึ่งครั้งแรกครั้งเดียวในชีวิต
อืม
ก็ว่าได้
ครั้งในชีวิตของเราด้วยวันนี้ <chuckles> เราต้องร่วมสนุก
ถูกต้องฮะ ฉะนั้นวันนี้คือวันที่เราจะต้องเขาเรียกว่าซึมซับทุกอย่าง
บรรยากาศ
ตอนนี้เราใกล้จะมาถึงที่ King Power Stadium แล้วนะครับซึ่งวันนี้ทางสโมสรก็ได้บอกว่าที่สนามจะไม่มีกิจกรรมอะไรเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่พวกนักฟุตบอลเองนั้นจะมารวมตัวกันที่สนามก่อน
อืม
ฉะนั้นครับ
เดินทางพร้อมกัน
บอกเลยว่า เปิดทีวีเร่งเสียง
ตื่นเต้น
เพ่งจ้องมอง ครั้งหนึ่งในชีวิต
ห้ามกระพริบตา
จิ้งจอกสยามผงาด ทั่วเกาะอังกฤษ
อาต้องคอยดูว่าจะเป็นยังไง
ทุกอย่างที่เจ๋ง รายการเราแชมป์
จัดไป
จัดไป คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สนาม King Power Stadium แล้วนะครับแล้วต้องบอกเลยครับว่าโชคดีจริงๆนะครับวันนี้
โชว์ โชว์ค่ะ
เราจะได้ขึ้นรถบัส
เย้
แล้วคุณผู้ชมดูครับว่ารถบัสของเราเป็นรถบัสคันที่เท่าไหร่ครับ
3ค่ะ ซึ่ง
มันพรหมลิขิตจริงๆคุณผู้ชมครับนี่ครับ
ใช่แล้วช่อง3ถูกต้อง
33 เป็นเบอร์เสื้อผมเป็นเบอร์ของช่อง 3 HD Original
ถูกต้อง ดีมาก
ฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยครับว่า นี่น่าจะเป็น
โชคดีมากเลย
รายการไทยที่ได้ถ่ายภาพช็อตเด็ด
ค่ะ จากรถด้วย
จากบนรถบัสนะครับตอนนี้
ตื่นเต้น
เมื่อมาถึงปุ๊บเขาแจกนี่แล้วนะครับไม่มีอันนี้นี่ขึ้นไปนี่โดนถีบลงมานะฮะ
โดนเตะตกลงมา
โดนเตะตกรถแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
โดยแผนวันนี้ก็คือหลังจากที่ทุกคนได้ทางด้านของการ์ดคล้องคอแล้ว
ค่ะ
ข้างในนะครับก็จะมีน้ำ บ
อาหารเครื่องดื่ม
ริการอาหารบริการคนที่จะเข้ามาจะต้องเป็น1ผู้บริหารทีม2ผู้เล่น3ครอบครัวผู้เล่น4 พนักงานเท่านั้น
เท่านั้น เท่านั้น
และวันนี้เป็นวันสุดพิเศษเพราะถ้วยแชมป์ English Premier League ถ้วยที่ทุกคนอยากจะถ่ายรูปด้วยเหลือเกิน
ใช่
วันนี้มีมาให้
ใช่แล้ว
นะครับฉะนั้นผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามาดูกันครับ
ไปชมกันเลยตามมาเลยตามมาเลยค่ะ เขาเป็นญาตินักบอลเนี่ยแล้วเราเป็นใครอ่ะเราคนพิเศษค่ะคุณผู้ชม
นี่ครับ นี่ครับ
นี่เป็นสโมสรภายในนะคะ
นี่คือบรรยากาศนะฮะ มาตรงนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นรถบัสนะครับ ทางขวามือของผมนะครับคนคุ้นเคยนะฮะพี่กนกศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่ของสมาคมโปโลนะฮะ สวัสดีครับและนี่ก็คือเพื่อนๆนะครับซุปเปอร์ VVVVVVIP
ของไม่ใช่
ของท่านประธานนะฮะจะสังเกตเห็นว่าแต่ละคนนี่หน้าตาดีทั้งนั้นนะฮะแล้วก็เสื้อวันนี้อย่างที่ผมบอกครับแชมเปี้ยน
ใช่ค่ะ
พี่ปีเตอร์สักนิดหนึ่งฮะ
2016
แชมเปี้ยน 2016 นี่ฮะ
นี่ พร้อม
ที่ไหนผมไม่รู้ฮะแต่ที่เลสเตอร์นี่ถ้าเกิดคุณเป็นคนไทยเดินมาเขาขอคุณถ่ายรูปทันทีคนไทยที่นี่สุดยอดมากๆนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาร่วมฉลองประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นะครับอ่ะเราจะเข้าไปดูข้างในคุณผู้ชมฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตามเข้ามานะฮะ
เข้าไปข้างในว่ามีอะไรบ้าง ใช่แล้ว
ที่นี่ก็จะเสิร์ฟเก๊กฮวยเป็นหลักนะครับเพราะว่าอิทธิพลของชาวจีนเนี่ยแรงมาก
น้ำเหลือง น้ำเหลือง
นะครับ เก๊กฮวยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า chrysanthemum นะครับ
ไม่ว่าอะไรหรอ
chrysanthemum
คริสซันตามอน
ครับสโมสรเลยเล่นดีครับเพราะเขาชอบกินเก๊กฮวยกันนะครับ
เกี่ยวเลย
เอาไบรตัน Are you his son? Cousin? อ๋อนี่
อ่า
เป็นย่าของมาร์คอัลไบรตันปีกซ้ายครับทุกคนเข้าแถวต่อคิวเพื่อจะไปถ่ายรูปกับถ้วยแชมป์นะครับ
ถ่ายรูป ถูกต้อง
เดี๋ยวผมก็จะให้ทีมงานมาถ่ายกันด้วยแถวยาวเหมือนกันครับเดี๋ยวเจอกันฮะ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้5โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตอน5โมง45เขาก็จะไปขึ้นรถบัสกันข้างหลังผมนะครับ
เย
ต้อนนี้เป็นการเลี้ยงอาหารก่อนเพื่อเดี๋ยวขึ้นพาเหรดจะไม่ได้กินอะไรแล้วนะครับตรงนี้ผู้บริหารแล้วก็นักเตะทุกคนจะอยู่ข้างหลังนี้ครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ เยอะมาก
เป็นไงวิวเดินแล้วเห็นอะไรบ้าง
นักบอลค่ะ <laughs> หลายคนมากเลย แล้วก็ขอลายเซ็นไปบ้างแล้วด้วย แล้วก็ถ่ายรูปด้วยค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้
ก็น่าเห็นใจนะครับ บางคนก็ไป
เหนื่อยเหนื่อย
หลบอยู่นะฮะในมุม
เลิบเลิบ
เพราะว่าแจกลายเซ็นถ่ายรูปกันไปเยอะมากเลยก็เข้าใจครับ
เมื่อยเมื่อย
อีกไม่นานครับ เดี๋ยวจะขึ้นรถบัส และเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเจ๋งๆ จัดไปแน่นอน เอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ขบวนพาเหรดเริ่มออกแล้วนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจาก King Power Stadium นี่แค่ appetizer คุณผู้ชมครับ นี่แค่เรียกน้ำย่อย เดี๋ยวออกจากสนามแล้วจะเด็ดแค่ไหน เดี๋ยวจัดไป เอาละครับวิวครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในงานฉลองใหญ่
ใช่แล้ว
เวทีอยู่ฝั่งขวาของผม
ใหญ่มาก
ฝั่งซ้ายของคุณผู้ชมนะครับ รออีกนิดเดียว เดี๋ยวทางด้านของผู้จัดการทีมผู้เล่น
นักฟุตบอล
และทุกคนจะออกมาคนเยอะแค่ไหนดู And now, ladies and gentlemen,
From the owner side, I want to thank you, all of you. You've been amazing the whole season, and from the past that we own the team, you always support, and this is amazing season. I hope you keep support the same, and I think we need bigger stadium, huh?
Keep dreaming, keep dreaming. Don't wake up. I want to say thank you to everybody because in all the season they push behind us and they believe in us. Every time we was down 2-0, they push, they push, they push. Well done, thank you.
คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าที่เลสเตอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีประชากรประมาณ 200,000 กว่าคน วันนี้
ยังไม่ลืม
200,000 กว่าคน น่าจะอยู่ที่นี่ทั้งเมืองอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
นี่คือหน้าสวนสาธารณะข้างในกำลังมีปาร์ตี้กันอยู่นะฮะ
คอนเสิร์ตเลย
แต่เดี๋ยววันนี้เราจะต้องรีบกลับเอาภาพความประทับใจนี้
ไปฝากคุณผู้ชม
ส่งกลับไปถึงเมืองไทย และนี่แหละครับก็คือแชมป์จัดไป
ถูกต้อง กลับมาพบกันใหม่ค่ะทางช่อง 3 Family ค่ะช่อง 13 นะคะเวลาดีๆบ่ายโมงตรงนั่นเองค่ะ
แล้วคืนนี้คุณผู้ชมครับ ยังเจอกันได้อีกนะครับ ในรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ เวลาประมาณ 5 ทุ่มนิดๆ
ใช่แล้วค่ะเปิดเจอกันได้เลยค่ะช่อง 3 HD ค่ะช่อง 28 ค่ะ
วันนี้นะครับเราขอลาจากเลสเตอร์ไปก่อน ภูมิใจที่เป็นคนไทยแชมป์จัดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่คือการเดินทางที่สนุกแล้วก็ประทับใจที่สุดครับ เราต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านประธานสโมสรเลสเตอร์ คุณวิชัยศรีวัฒนประภา และก็ท่านรองประธานคุณต๊อบอายวัฒน์ศรีวัฒนประภา ขอกราบขอบพระคุณทีมงานทุกคนของ King Power แล้วก็เลสเตอร์ ที่สำคัญที่สุดครับ ขอขอบคุณทีมจิ้งจอกสยาม ที่ได้แสดงให้ทั้งโลกเห็นว่าหากเรา fearless ไม่กลัวใคร หากเราเป็น foxes never quit หรือว่าจิ้งจอกที่ไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด มีแรงกายแรงใจแค่ไหนจัดไปทุ่มเทให้มันสุดใจ มันจะมีสักวันครับที่เกิดปรากฏการณ์ที่เกิดความสำเร็จที่เกิดประวัติศาสตร์ที่จะถูกยกย่องและพูดถึงตลอดไปชั่วนิรันดร์